สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายความฝัน ฝันว่าถูกไล่ล่า หรือว่า ฝันว่ามีคนไล่ตามนั่นเอง จะมีความหมายว่ายังไง ไปติดตามรับฟังรับชมกันได้เลย นายว่าจะมีคนผิวสองสี จากทิศตะวันตก จะนำโชคลาภมาให้คุณ แต่ในเรื่องของสุขภาพจิตใจของคุณนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะเจอเรื่องความเครียด ให้คุณหาเวลาหาโอกาสไปพักผ่อนซะบ้าง คุณอาจจะเสียใจกับเป้าหมายที่ยังไม่สำเร็จ ในเรื่องของความรักคนโสดนั้นจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่เขานั้นมีเสน่ห์มากๆ เรียกได้ว่าฮอตไม่เบาเลย ส่วนในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้ว จะมีเรื่องที่ทำให้ทะเลาะกันแล้วก็ขัดใจกัน มีเรื่องขัดใจง้อแล้วก็ไม่ค่อยหาย โดยเฉพาะการติดต่อพัวพันกับชาวต่างชาติ ให้ระวังคนรักจะหึงหวง ส่วนในเรื่องของการงานและการเงินทำนายว่ามีความเสี่ยงที่จะต้องเปลี่ยนงาน ออกจากงานหรือบางทีถึงขั้นเปลี่ยนอาชีพไปเลยทีเดียว มีเกณฑ์ว่าจะเสียเงิน แต่ว่าการเสียเงินนั้นจะทำให้คุณนั้นมีความสุข หรือได้อิ่มเอบใจกลับมา ส่วนในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน หากมีคนนำความมาปรึกษาหารือ ไม่ควรที่จะนำความข้างในออกไปข้างนอก เพราะมันอาจจะเกิดการขัดแย้งกันเกิดขึ้น อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งตามมาทีหลัง ส่วนในเรื่องของเลขเด็ดเลขมงคล หนึ่ง สี่ เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า แปด สาม เก้า หากใครถูกหวยด้วยเบอร์ก็อย่าลืมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานกันด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย